คนไทยเสียชีวิตจากบุหรี่ปีละครึ่งแสน วันละ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ทุกๆชั่วโมงมีคนเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ หก คน สถิติคนไทยที่เสียชีวิตจากเบาหวาน วันละ ยี่สิบเอ็ด คน ทุกๆชั่วโมงจะมีคนตายเพราะผลข้างเคียงของเบาหวาน หนึ่ง คน ชายคนหนึ่งเป็นเบาหวาน และติดบุหรี่มา สามสิบ ปี ดูดวันละซอง มีภาวะไขมันเกาะตับ ความดันสูง เหนื่อยเพลียจนทำงานไม่ได้ คนไม่ได้สูบเสียใจ คนไม่ได้ป่วย เจ็บปวดทรมาน เขาคือครอบครัว พี่สาว และภรรยาของชายคนนั้น สุขภาพสุดเสื่อมโทรม กับโรคร้ายรุมเร้าถาโถม เขาจะแก้ปัญหาชีวิตและสุขภาพที่สะสมมายาวนาน จัดการกับร่างกายที่หนักหน่วงได้อย่างไรไปชมคลิปสัมภาษณ์ คุณพินิจ
เป็นไงบ้างครับพี่
เออ รู้สึกว่าแบบมันดีขึ้นเหมือนกันครับ
นะฮะ
อ่าครับผม
ดีขึ้นยังไงบ้างฮะ
จากที่เคยปวดหัวตึ๊บๆเนี่ยมันก็หายไป
ฮะปวดหัวตึ๊บๆเหรอ
อ่า
อืมปวดปวดยังไงครับพี่ปวด
มันจะแบบเหมือนเหมือนก็ปวดกระตุกยังไงไม่รู้นะแล้วอ่า
กระตุกกระตุกหายแล้วนะหายแล้วนะ
อ่าอ่าหายหายครับผม
แล้วอาการอย่างอื่น
การอย่างอื่นอย่างตุดเช่นบุหรี่เนี่ย
อ่าเป็นไง
เมื่อวานกลับไปก็ดูดน้อยมากเลย
แล้วเป็นเป็นไงพี่เป็นไง
อ่า มันก็ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยอยากสูบนะ
อ่า ครับผม
จากที่เมื่อก่อนสูบวันหนึ่ง
เออเออถั่วฟองฝาอย่างเงี้ย
เหรอ
เออ
ซองกว่า
แล้วตอนแต่ตอนนี้
เออ เมื่อวานกลับไปดูแค่สี่ตัว
สี่ตัวเอง
<laughs> ครับผม
ลดไปเยอะ
อื
เออ
มากคือมันไม่
ม
นั่นแหละเออได้
ความรู้สึกมันไม่อยากเองใช่ไหมคะ
ไม่อยากเลยเนาะ
ได้
ดูสูบแล้วสี่ตัวปกติสูบเท่าไหร่ซองกว่า
ครับผม สองฝาครับ
สูบมากี่ปีแล้วพี่
สามสิบ
สามสิบกว่าปีโอ้
เออครับผม
โอเคแล้วอาการอย่างอื่นนะฮะ
อย่างอื่นก็แลยังมีแต่เพลียๆอยู่หน่อยๆอ่า
มีหน่อยๆแต่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีเรื่องเพลีย
เพลียน้อยลง
อ่าเพลียน้อยลง
เพลียน้อยลงนะ แล้วอย่างอื่นเป็นไงบ้างครับพี่
การหายใจเป็นยังไงบ้าง
อะไรหายใจมันก็โล่งเลย
โล่ง
โล่งนะ
อ่า
ขึ้นเหรอคะ
อ๋อโอเคดีมากแล้วอย่างอื่นที่ทำทำไปกี่ครั้งครับพี่
โล่งขึ้น แค่ครั้งเดียวฮะ
ครั้งเดียววันไหนฮะ
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์นะฮะห่างไปสอง
ครับผม
สองวัน
วันเนาะ
ครับผมอ่า
นะครับดีใจไหม
ก็ดีใจ
มีความหวัง
อ่า
หนเดียว
ใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้หนเดียวอยู่ถูกไหม
ครับผมครับ
อ๋อโอเคนะแล้วภรรยาว่าไงบ้างครับพี่
ครับ ก็เขาก็ดีใจอยู่แล้วล่ะ
ดีใจนะ
เขาก็พยายามจะไปโดนอยู่
อันอันนี้รู้จักหมอจากที่ไหนครับพี่
พี่สาวฮะ
พี่สาวพี่สาวอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่สวีเดนนะ
สวีเดนเขาเขาดูอะไรครับพี่
เขาดูทางเน็ตทางอะไรอ่า
ดูทางเน็ตอ๋อดูทางเน็ต
ครับผม
แต่พี่ไม่เคยดู
ผม ไม่เคยดู
ไม่เคยดูมามาจากจังหวัดไหนครับพี่
อ่า ผมมาจากจังหวัดสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะฮะแค่นี้เองว่าไงครับพี่
ก็ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นมีมีอะไรดีขึ้นบ้างฮะ
พวกหายใจพวก
อะไรนะ
พวกอ่อนเพลียพวกนี้
อ่อนเพลียนะก็รู้สึกแข็งแรงเหรออย่างนั้นอ๋อแข็งแรง
เออ ครับผมถ้า
แล้วอย่างอื่นนะบุหรี่เป็นไงฮะ
บุหรี่ก็ น้อยลงฮะวันละสามสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับสีเหลืองรสชาติเป็นไงฮะ
รู้สึกมันจะเปลี่ยนไป
รสชาติมันมันเปลี่ยนไปเป็นไงครับพี่
เออ เหมือนกับมันเหม็นนะ
อ๋อเหรอฮะรู้สึกรู้สึกเหม็นนะฮะ
เออเออ ครับผม
อ๋ออันนี้ทำหนที่เท่าไหร่แล้วพี่
เอาคนที่สามครับ
หนที่สามเนาะ
ผม
วันนี้มาทำเรื่องปอดนะฮะ
วันนี้มีอาการอะไรที่รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างคะเกี่ยวกับร่างกายเรา
ก็ รู้สึกว่าหายใจดีโถโล่งดีครับ
ค่ะ
หายใจโล่งนะฮะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่รู้สึกว่าดีขึ้น
ก็อย่างเรื่องโถปัสสาวะที่เคยฉี่บ่อย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็ เขากับปกติฮะ
อืม
ตอนแรกที่มานี่ก่อนมาหาคุณหมอนี่คือเป็นอะไรมาคะ
ก็พอดีเข้าไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ทางโรงพยาบาลบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องไขมันกับ เบาหวานเยอะ
ค่ะ แล้วอาการหลักๆเลยที่พี่มาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องตัวไขมันกับเบาหวานเนี่ยครับ
มีอาการมี
มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรบ้างคะ
เห็น
ก่อนแรกที่มา
ตอนแรกที่มาก็รู้สึกเพลีย เนี่ย
เพลียมากไหมคะ
เพลียมากครับ
มีอาการ
เวลาทำงานที่หน่อยก็เหนื่อยแล้ว
อืมเหนื่อยง่าย
ค่ะ
ครับผม
หายใจเป็นยังไงบ้าง
หาย หายใจไม่ค่อยตัวดีเท่ากับตอนที่ตามที่ทำไปเนี่ย
อ่า
ค่ะ
วันวันก่อนก่อนที่จะมาหาหมอเลยพี่อาการเป็นยังไงฮะสภาพวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ เพลียๆเลยครับ
เพลียนะ
เพลียเยอะอ่ะ
เพลียเยอะเลยอ่ะ
ครับผม
ประประมาณไหนพี่เดิน อาบน้ำเพลียไหมอาบน้ำมันออกมาเหนื่อยไหม
อาบน้ำออกมาก็เหนื่อย
เหนื่อยแล้วนะชัดเจนนะนะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหแล้วพูดยาวๆเหนื่อยไหม
กินข้าวก็เหนื่อย กินข้าวก็
เหนื่อยฮะ
เหนื่อยเลยนะ
เหนื่อย
ครับผม
ชัดเจนนะฮะแฟนแฟนช่วยพูดได้นะ ก่อนก่อนพี่เข้ามาเป็นยังไงบ้างฮะ
อาการพี่เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนก่อนมาก่อนมา
ไม่ ไม่ทราบก็เห็นเขาก็บ่นว่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลากินข้าวทีก็จะมีเหงื่อออกออกเยอะมากเลย
เกิด เหนื่อย
แบบนั่งกินข้าวนี่ก็เหงื่อหยดเลยอะไรก็เหนื่อยื
อ ม
เป็นมานานกี่ปีคะพี่
เขาเพิ่งมาเป็นเมื่อพักหลังนี้เลยค่ะ
อ่า
ประมาณปีฝ่า
อืม
ปีกว่านะฮะเหนื่อยชัดเจนนะ
ใช่
ชัดเจนอายุเท่าไหร่ครับพี่
ผมตอนนี้ห้าสิบครับ
ห้าสิบเนาะแล้วเราได้ ไปหาหมอที่ไหนมาก่อนหน้านี้บ้างฮะที่ว่า
ก็เพิ่งไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐลินมา
อ่าเจออะไรบ้างครับพี่
เจอพวก พวกไขมันเคลือบตับแล้วก็พวกเบาหวาน
อ่าขึ้นสูงนะ
ขึ้นสูงครับ
เจอมากี่ปีแล้วฮะ
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเจอมาตกกี่ปีแต่ว่าเราเพิ่งไปตรวจ
อ่า
ค่ะ
อ๋อได้ได้สักกี่เดือนนะพี่ประมาณ
ก็ประมาณสักหกหกเจ็ดวัน
หกเจ็ดวันก่อนจะมาหาหมอเนี่ยนะ
อ่า ครับผม
อ๋อไปไปเหมือน check up ร่างกายเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเบาหวานนี่เรารู้มากี่ปีแล้วครับพี่เบาหวาน
เบาหวานเราก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เลยเหรอ
เออ
อ๋อเพิ่งเพิ่งเจอเหมือนกัน
ครับผม
หกเจ็ดวันก่อนมาหาพี่เราเนี่ยนะ
อ่าใช่ใช่ครับ
เหรอ
อ่า
โอ้โอเค
แล้วตอนที่ที่คุณหมอพบเจอตอนนั้นกังวลไหมพี่
ผมเฉยๆอะ
เฉยๆนะ <laughs> เฉยๆอืม แล้วแล้วยังไงฮะแล้วมามาเจอหมอพงศธรได้ยังไงฮะ
พอดีพี่สาวอยู่ที่ประเทศสวีเดนน่ะ
อ่า
เขาเป็นคนแนะนำ
อ๋อมา
ให้ลองมาดู
ครับ
นั่นแหละ
แล้วทำทำไปกี่ครั้งแล้วฮะพี่
ทำไปทั้งหมดสามครั้งแล้วครับ
สามครั้งนะ
ครับผม
วันวันวันนี้นะฮะแล้ววันนี้เอาผลตรวจมาให้นะมาให้
ครับผม
มาให้อันเนี้ยนะครับ
ครับผม
เมื่อวานเมื่อวานไปหาหมอตรวจอีกทีหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะหมอเขาว่าไงบ้างฮะ
หมอว่า ไอ้ตัวไอ้เนี่ย จากพันแปด
อืม
ลดมาเหลือพันสองอย่างเงี้ย
อืมอืม
เห็นเขาบอกอย่างเดียวนะ
เขาบอกอย่างเดียวนะ
อ่า
อืม
อ๋อวันนี้ตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เมื่อวานเมื่อวานตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจอีกครั้งหนึ่ง พันแปดเหลือพันสองนะเบาหวานใช่ไหมเขาบอกค่าเบาหวานนะพันแปดเหลือพันสองไม่เป็นไร
ครับผม ครับผม
อาจจะคนละหน่วยกันอาจจะคนละหน่วยกัน แล้วเรื่องเรื่อง เรื่องบุหรี่เป็นยังไงบ้างพี่
เรื่องบุหรี่ ตั้งแต่วันแรกเลยก็ รู้สึก ไม่อยากสูบเท่าไหร่
ฝังไปฝังไปหนหนึ่ง
วันแรกเลยครับ
ทีเดียวเลย
ครับผม
ทีเดียวเลยพอกลับบ้านไปปุ๊บเป็นยังไงฮะ
อ่า ก็ ไปดูดไปแล้วรู้สึกมันจะเหม็นอ่ะ
เหม็นเลยเลย
ครับผม
อ๋อ
สูบมากี่ปีแล้วคะ
โอ้สามสิบปีได้แล้วมั้ง
สามสิบปีเลยนะ
ครับผม
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบนะ
ได้
อ๋อ
สูบเยอะไหมพี่
ก็วันละซองกว่าครับ
ซองกว่าสามสิบปี
ลองกว่ามาตลอดสามสิบกว่าปี
ครับผมอ่า
อืม
แล้วหลังจากฝังเข็มไปเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากฝังเข็มไปแล้วก็ กลับไปถึงบ้านก็ลองดูดดูมันก็
อ่าอ่า
มีกลิ่นเหม็นแล้วล่ะ
เหม็นเลยเลย
ครับผม
อืม
แต่ถ้าก่อนฝังเป็นไงหอม
ใช่
มันหอม <laughs> มัน
เพราะเพราะว่ากินข้าวเสร็จก็ต้องดูดแล้ว
ม้วนต่อม้วน <laughs> ม้วนต่อม้วน
อ่า
นะ
มันเหม็นเลยนะ
ครับผม
อ๋อ
อยากให้พี่พูดถึงความประทับใจในการฝังเข็มอะค่ะ
อะไร
ว่าเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับความรู้สึกที่เราเปลี่ยนไป
ถ้าเกี่ยวกับฟาร์มโถรู้สึกว่ารู้สึกว่า มันก็หายใจโล่งดีนะ
ค่ะ
อ่า
ทำงานแล้วก็ ไม่เหนื่อยไม่เพลีย
อ่ามา
อืม
นั่นแหละ
ก็คือสุขภาพเราดีขึ้น
อ่าแล้วแบบนอนก็ รู้สึก จะหลับนานเลยอ่ะ
อื
หลับสนิทใช่ไหม
ม
อ่าใช่ครับ
คะ
อืม
อยากให้แนะนำหรือว่าพูดถึงถึงเยาวชนตอนนี้ค่ะที่เขากำลังเอ่อประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่
อ่า
แนะนำนิดนึง
อันนี้แนะนำ
<laughs>
ไม่เข้าใจ
คิดว่าคุ้มไหมคะกับการมาฝังเข็ม
คิดว่าคุ้มค่ะ ก็แบบก็อยากให้เขาเลิกมานานแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วพอมาตรงนี้เราก็ดีใจถ้าเขาเลิกได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า โอ้ดีใจนะ
ค่ะ ความรู้สึกตอนแรกนะคะที่มากับตอนนี้เหมือนกันไหมคะพี่
ไม่เหมือนกันค่ะดีดีกว่าตอนแรกค่ะ
ตอนแรกตอนแรก ตอนแรกคิดว่ายังไงพี่
อืมก็ตอนแรกก็คิดว่า จะอดไม่ได้หรือว่าอะไรสักอย่าง
ก็คือลุ้นๆอยู่
อาใช่ๆอาแล้วพอเขามาได้ทำแล้วเขาก็น้อยลงอย่างเงี้ยอดได้
ลุ้นๆอยู่ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เออคิดว่าก็ดีอะค่ะ
อืม
ฝากมีอะไรฝากไปถึงท่านผู้ชมที่ที่กำลังจะ
ที่เป็นเยาวชนที่ที่ยังเลิกไม่ได้อยู่นะฮะ
ใช่ยังไงบ้าง
พูดยังไง
ควรควรจะเลิกหรือควรจะสูบต่อพี่เยาวชนอ่ะอ่ะ
อา ควรควรจะเลิกอะควรไม่ไม่ต้องไม่คิดเลยอะไม่ไม่อยากคิดอยากจะลองเลย
เอาไม่ต้องลองตั้งแต่ต้นดีกว่า
ไม่ต้องลองเลยค่ะค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
คะ
ก็อารมณ์ดีขึ้นนิ่ง
นิ่งขึ้นแล้วเมื่อก่อนเป็นยังไงพี่
ใจเย็นนะ ต้องมาก่อนถ้าแบบผิดหูนิดหน่อยก็มีอารมณ์แล้ว
เหรออารมณ์หงุดหงิดง่ายใช่ไหมคะ
เออ ครับผม ครับ
แล้วในเรื่องของการสูบบุหรี่มันดีขึ้นเพิ่มเติมหรือยังไงบ้างคะพี่
ก็ มันไม่ค่อยอยากแต่มันมันมันเหมือนกับเราเคยชินในขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เราไม่ค่อยอยากแล้ว
เออใช่
นะคะ
ใช่
ทรมานไหม
ไม่ไม่
คือคือปกติถ้า ถ้าอดบุหรี่เองทรมานถูกไหม
ใช่ใช่
อันนี้ทรมานไหมพี่
ไม่ครับ
สบายใจกว่าเดิมด้วยไหม
ใช่ใช่
โล่งกว่าเดิมไหม
โล่งกว่า
โล่งกว่านะ
ครับผม
แล้วอะไรนะที่ดีขึ้นอีก
คือเห็นพี่ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ทำไขมันพอกตับไป
เมื่อวาน
อ่า
อ่าขับไขมัน
แล้วเมื่อเช้าขับถ่าย
ขับถ่ายออก
เป็นยังไง
สังเกตเห็น
มาเห็นว่ามันเป็น
เป็นไงพี่
ถด มันเป็นจุกแต่โถขาวๆที่ที่ถ่ายออกมาเนี่ยมีเยอะ
ขาวมาเลยเป็นไขมันออกมาเลยนะ
อ่า
เป็นเป็นไขมันที่เสียเสีย
อ่า
ขาวเลย
นั่นแหละ
ปกติอุจจาระสีอะไรพี่
ก็จะออกโถเหลืองๆหน่อย
เหลืองใช่ไหมแต่เมื่อวานออกมาขาวเลย
เออเหลืองค้ำๆเป็น
ค่ะมี
ขาวเลย
ขาวเป็นจุดๆๆๆอะไรเงี้ย
จุดๆอยู่ในอุจจาระนะฮะอืม
อ่า ใช่ครับผม
อาถ่ายกี่ครั้งฮะตั้งแต่เมื่อวาน
ครั้งเดียวนะ
มาเห็นอะไรนะ
อ่าครับ
โอเคแล้วมีอะไรอีกครับมีไหม
กันคอแห้งล่ะค่ะเมื่อก่อนพี่เป็นยังไง
อืม
โอ้ยคอแห้ง ถึงก็เจ็บคอเลยนะ
อ่า
อืมแล้วจากการฝังเข็มไปแล้วล่ะคะ
อาการลงแขนไปแล้วนะก็หายไปแต่มาสองวันเนี่ยรู้สึกคอแห้ง รู้สึกเจ็บคออ่า
อืม อืมอ่า ก็มีมีอย่างอื่นอีกไหม
มัน เมื่อก่อนมาแล้วมัน มันก้านเลยอ่ะ
อืม
ตอนนี้แล้วมันขาวใส
อืมผิวขาวใส
รู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะแต่พี่ก็ไม่ได้เน้นในเรื่องตรงนี้ใช่ไหมแต่ก็ได้ด้วยอืม
เออใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
สบายแล้วผลตรวจเป็นไงบ้างคะ
ผลตรวจก็ว่าน้ำตาลลดอย่างเงี้ย
อืมลดไปเยอะไหมพี่
อืม
ลดไปหกร้อย
อ๋อ สุขภาพดีขึ้น จากแต่เดิมมันมันเท่า
พันแปด
พันแปดแล้ววัดออกมาได้เท่าไหร่คะ
เหลือแค่พันสอง
อ๋อแสดงว่าสุขภาพดีขึ้น
พี่โทรไปคุยกับพี่สาวไหมฮะได้คุยกับพี่สาว
ได้คุยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างฮะ
เขาก็บอกว่าดีค่ะให้ให้ให้ไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ไปทำมาดีแล้วก็ อยากจะให้ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจไหมฮะ
อ่ะดีใจค่ะ
พี่สาวดีใจนะ
ดีใจค่ะ
น้องชายอดบุหรี่ได้
ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวลงมานี่กูก็จะไปทำเหมือนกันเขาพูด
อืม อืม
เขาจะทำ
เนี่ยอารมณ์ที่ว่าเหม็นเนี่ย
เหมือนคือว่า เหมือนเราไม่ได้ดูดบุหรี่แต่ว่าไปเจอคนดูดบุหรี่
อืม
จะเหม็นแบบนั้นนะครับ
ก็คือเราไม่ชอบนะเหม็นอย่างนั้นนะ
อ่าครับผมอ่าครับผม
ล่าสุดญาติคุณพินิจเข้ามาเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ แจ้งว่าคุณพินิจดูดีมาก มีแรงทำงานได้ไม่เหนื่อย สุขภาพแข็งแรง ผิวพรรณขาวใส และไม่สูบบุหรี่อีกเลย ขอขอบคุณคุณพินิจที่มอบคลิปสัมภาษณ์ที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจ และมีประโยชน์อย่างยิ่งกับคนที่มีปัญหาเบาหวาน และคนที่ติดบุหรี่ ให้มีทางออกและมีทางเลือกที่จะรักษาร่างกาย ร่างกายของคนที่เป็นทั้งเบาหวานและสูบบุหรี่ มีความเสื่อมมากกว่าคนทั่วไป ต้องรีบดูแลแก้ไข และดึงร่างกายกลับมาก่อนที่จะเกิดผลข้างเคียงที่ร้ายแรง เกินกว่าที่จะประเมินได้ นายแพทย์พงศธรคลินิก ภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถนำคนสุขภาพดีคืนสู่สังคมค่ะ